ครับสวัสดีครับนี่ครับลูกๆเล่นกันฮะตอนเย็นนะครับตอนเย็น ก็จะปล่อยเข้ามานี่ชามะลิ ชามะลิว่าไงชามะลิ ชามะลิว่าไง ฮะ ชามะลิ ชามะลิตาสองสีโอ้โหทำโน่นข้างหลัง ชาขาวกับชานมโน่นอีก ก็ไม่เล่นกันนะตรงนี้จะเป็นช่องลมนั่นชาโค อย่าไปไกลนะเนี่ยแถวนี้อย่าไปไกลนะ เออน้องทำไมอ่ะน้องทำไมฮะ ฮะ ฮะ มาชาโค น้องทำไมอ่ะหืม น้องทำไม แม่มอมแมมชามะลิน้องทำไมลูกหืม ชาโค ชาขาวชาละมิง ชาละมิงตรงนู้นฮะ ดูอะไรลูกหืม หืมจะกระโดดเหรอหืม หืม นี่ ชามะลิ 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 อืม อืมเพิ่งกินอิ่มกันนะวันนี้กินเนื้อไก่ฉีกเนื้อเนื้อเลย ขึ้นนะเออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเลย นี่นี่ชาขาวชาขาวทำไมหลังเป็นเหลืองๆนี่ชามะลิ อืม ก็มีความสุขนะฮะอยู่กับลูกๆวันนี้อากาศดีนะอากาศดี <laughs> ท้องฟ้า โอ้โห เมื่อตอนกลางวันเนี่ยเกือบตกใจ ชามะลิเนี่ยปีนบนหลังคา เนี่ยสงสัยคงจะไต่ต้นไม้มาเนี่ยสองครั้งแล้วเนี่ย ชามะลิก็ไต่ไต่ต้นไม้ตอนนี้มาแล้วก็ปีนข้างคอนโดแล้วก็เนี่ยไอ้ผู้เห็นก็วิ่งเข้าไปจับวิ่งไปนู่นเลยเราก็ต้องขึ้นตรงนี้เนี่ยแล้วคุณดูดิอายุหกสิบสองปีเกือบตาย เนี่ย วิ่งไปนะไปไปอยู่ตรงนู้นเลยตรงกลางนู่นเลยอ่ะโอ้ทำท่าจะกระโดดลงข้างล่างอีกดูดิวิ่งพี่พี่อุ๊บต้องวิ่งตามนะวิ่งตรงเนี้ยเนี่ยไอ้รอบๆเนี่ยเกือบตายโอ้ยไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องดูแลใกล้ชิดปล่อยไม่ได้สองครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาต้นไม้ออกปีนขึ้นไปเฉยเลยเนี่ยไม่เอาเลยนะเออก็สวยๆแบบนี้ ใจคอหาย น่ะพอครั้งแรก จับได้เนี่ยขึ้นไปบนบนเนี้ยก็ปีนปีนนี่แล้วก็ขึ้นไปจับได้ครั้งที่สองมาอยู่ตรงนี้พอเรียกปุ๊บวิ่งพรวดไปทำไงล่ะปีนตรงนี้เลยโอ้โห ขึ้นพุดพุดพุดไปเลยดีไม่ตกมาหกสิบสองปี <laughs> โอ้ย ปล่อยไม่ได้ ปล่อยไม่ได้แล้ว ปล่อยไม่ได้ <laughs> ปล่อยแล้วอันตราย เล่นอะไรกัน หืมเด็กๆเล่นอะไรกันลูกหืม เขาก็มีความสุขนะ ชามะลิต้องดูแลพิเศษ นี่ ชาโค ชาขาว ชา นม หืม ชาโคทำไมลูกหืม หืมชาโค นี่ตรงนี้แสงสวยจังเลย <laughs> พี่อุ๊บมอมแมม ดูหน้ามัน <laughs> มอมแมมมากเสื้อสองวันแล้วไม่เปลี่ยนเลยนะครับไม่มีใครมาช่วยเขาฉีดยากันก็คงจะ นอนสมกันนะก็เลยไม่เป็นไรก็ทำเองฝนไม่ตกดีฮะถ้าฝนตกมาทางนี้แบบ มันเป็นทางลมฝนตกได้แต่อย่ามีลมลมแรงตายเลยนี่ นี่ นี่ใครเอ่ยชาอะไรวะ ชานมจมูกแดงเลยนี่ นี่ <laughs> มันนอนเลย นี่ชาละมิง ชาขาวต้องดูชามะลิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชาโคร ชาโค ชามะลินี่อันตราย ไม่เอา ไม่เอาไปเล่นอยู่กับเขาชามะลิอันตรายอันตราย ไปเล่นอยู่กับเขาเนี่ย ไอ้ นี่ชามะลินี่ชามะลิง่ายชามะลิ ชามะลิ นี่จมูกแดงเลยชาชานมนอนกันเป็นแถวเลยชาโค ชาขาวชาละมิงชาละมิงเป็นไรลูกนอนเฉยลูก ไปไหนกัน อืม อืมความสุขเนอะ นี่ชามะลิชามะลิมาแล้วชามะลิ โอเคนะครับปิดก่อนเนาะ <laughs> มอมแมมมากเลยโอเคนี่ชามะลิอยู่ไหนลูก หืมอยู่ไหนลูก ครับ ลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ดูคลิปด้วยนะครับเจ็ดสิบสองล้านแล้วนะครับครึ่งปีไม่ถึงครึ่งปีเลยเนาะเออสิบสองล้านแล้วยอดวิวคนดูฝากด้วยนะครับ อืมอืม <laughs> มองแมววิ่งข้าวเลยให้วิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งนะถ้าให้เข้านะ อืม อืม อืมโอเคครับ เร็วเร็วนี่ชามะลิชามะลิเจ๊เจ๊ ชามะลิ ชามะลิ ชามะลิชามะลิชามะลิ สาวน้อยชามะลิ วิ่งกันแถวนี้อย่าไปไหนนะนี่ ชาละมิง ชาโค ชาละมิงตัวเท่าๆกันเลยต่างคนต่างมากัน นี่อันตรายตัวนะไปไหนไม่ได้ไม่ให้ไปโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตับกระดิ่ง ตับตะไคร้กดกระดิ่งกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลครับอ่านี่ชามะลิ ชามะลิกับชาละมิงเล่นกันนี่ชาโค นี่นี่สนุกกันแล้วแหละเด็กๆได้เขาก็มีความสุขกันแหละครับ นี่ครับสวัสดีครับ